Mazda CX สามสิบ นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ อย่างแรกติดเป็นชุดคานขวางก่อน พอติดคานขวางเรียบร้อยแล้วครับ แล้วค่อยกล่องไปวางนะครับ กล่องเป็น Thule Force นะครับ เอ็กซ์ ที Size M นะครับ ตัวนี้ เปิดได้สองด้านมีกุญแจล็อกกันหายถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานนะครับ เป็นเคฟล่านะครับตัวนี้ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดสำหรับตัว Mazda CX สามสิบ นะครับ ติดกล่อง Thule Force เอ็กซ์ ที Size M ขอบคุณครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ